ในบรรยากาศแถบชานเมือง มีร้านอาหารจีนชื่อดังร้านหนึ่ง ชื่อว่าร้านเฮียกวง เฮียกวง ชายวัยกลางคนเชื้อสายจีน เจ้าของร้านผู้ใจดีมีเมตตากับทุกคน แต่เพราะต้องทำงานหนัก เขาเลยมอบหน้าที่การจ่ายเงินเดือนพนักงาน ให้พี่รำไพช่วยรับผิดชอบ พี่รำไพหญิงวัยกลางคน ที่ใครต่างก็ไม่รู้ว่าเธอนั้น เป็นคนรักหรือเป็นแค่ผู้จัดการร้าน พนักงานในร้านหลายชีวิต ต่างก็เฝ้ารอคอยเงินเดือนด้วยความหวัง แต่ในทุกครั้งเมื่อถึงเวลาสิ้นเดือน พี่รำไพกลับมักจะบอกว่า เดือนนี้เฮียแกติดขัดนะรอก่อน ทั้งที่จริงๆแล้ว เงินเดือนนั้นอยู่ในมือเธอแล้ว แต่เธอนั้นกลับอมเอาไว้เองก่อน เพื่อเอาไปหมุนแชร์ลูกโซ่ที่เธอทำ เสียงกระซิบเริ่มดังมาจากด้านหลังครัว พนักงานเริ่มอดทนต่อไปไม่ไหว บางคนถึงกับออกปากพูดว่า นี่ถ้าเฮียรู้จริงๆว่าเฮียกำลังถูกโกงเงิน วิญญาณบรรพบุรุษของเฮียที่คุ้มครองร้านนี้อยู่ คงไม่ปล่อยเธอไว้แน่ๆ คืนหนึ่ง ขณะพี่รำไพกำลังนั่งนับเงินอยู่ เงินก็ปลิวกระจายลงเกลื่อนทั่วพื้น พร้อมกับเสียงหัวเราะเบาๆ ที่ดังมาจากศาลเจ้าที่ที่ตั้งอยู่ภายในร้าน ขณะที่พี่รำไพเดินไปเข้าห้องน้ำ เธอเห็นเงาผู้หญิงในชุดกี่เพ้าเก่าๆ ยืนจ้องมองมาที่เธอจากในกระจก พร้อมกับเสียงหัวเราะ และคำพูดที่แว่วดังว่า
เงินที่เอาไป รีบหามาคืนซะ
ที่หลังร้านในเวลากลางดึก หม้อต้มซุปก็เริ่มเดือดพล่านขึ้นเอง เหมือนมีคนจุดธูปบูชาอะไรสักอย่าง เงาดำเริ่มโผล่ขึ้นเหนือหม้อน้ำซุปนั้น ควันธูปก็เริ่มคละคลุ้งส่งกลิ่นไปทั่ว เหมือนดังเงาของเหล่าพนักงาน ที่ต้องทนทำงานอยู่แบบตายทั้งเป็น และในวันนี้ เงานั้นพร้อมจะมาทวงความยุติธรรมคืน จากเธอ ไม่กี่วันต่อมา พี่รำไพได้หายตัวไปในคืนที่ฝนตกหนัก เหลือเพียงแค่กระเป๋าเงินหนึ่งใบ ที่เปียกปอน และตกอยู่ตรงหน้าศาลเจ้าที่ของร้าน เฮียกวงร้องไห้เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่พนักงานทุกคนก็พร้อมกลับมาช่วยกัน ร้านของเฮียกวงก็ยังคงเปิดต่อไป และทุกคนก็จดจำขึ้นใจได้ดีว่า เงินที่ได้มาด้วยความไม่ชอบธรรมนั้น มันไม่มีทางที่จะอยู่กับเราได้ตลอดจริงๆ แล้วพบกันนะครับ